สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการมือเก่าเก่า
มือเก่าเก่ารายการนี้ทำให้นักลงทุนเริ่มต้นลงทุนอย่าง
มั่นใจ
มั่นใจขอย้ำว่าให้เริ่มต้นลงทุนอย่างมั่นใจ
มั่นใจ ตกใจ
เอาแค่มั่นใจพอเอามั่นใจ
เวลาแกมั่นใจอะไรฉันตกใจทุกที
ทานโทษนะครับไม่ทราบว่าวันนี้พิธีกรหญิงผมไปฉีดฮอร์โมนอะไรมาฮะ
ทีน่าค่ะนี่ MJ King ใช่ไหมคะทีน่าค่ะหลายคนบอกว่าหน้าเหมือนทีน่ามากเลยค่ะ
ที น่าไม่น่าเชื่อว่าไม่เจอกันแป๊บเดียวเป็นมะเร็ง
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
หน้าอกฮะ
วันนั้นทีน่าไปผ่านรังแตนมาค่ะ
อ๋อ
ทีน่าอยากกินน้ำผึ้งทีนี้เนี่ย
อยากเก็บน้ำผึ้งป่าอย่างเงี้ย
ใช่พอทีน่าแบบว่าทีน่าก็ปีนไปอยากกินน้ำผึ้งที่ไหนได้ไม่ใช่รังผึ้งรังแตนทีน่ากลัวทีน่าก็นึกว่าทีน่ามีเกราะทีน่าก็เลยทำอย่างนี้
อืม อืม
เลยเป็นแบบนี้
เป็นผู้หญิงที่ต่อสู้
<laughs>
เนาะแล้วก็ผลเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้
ใช่แต่มีคนที่ต่อสู้มากกว่าทีน่า
ใครครับ
เขาอยู่วงการการเงินเนี่ยอุ้ยมานานมากเป็นพิธีกรเหมือนพวกเราเนี่ยแหละค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ่ะคนนี้คุ้น
อยู่กันมานานมากจริงๆ
เป็นเหมือนกับเสาหลักของตลาดทุน
เสาหลักเลยตอนพ่อที่ฉันเกิดเนี่ย
อืม เออทานโทษนะ
เขายังอยู่เลยอ่ะเขายังทำอยู่เลยอ่ะ
กระดากปากไหมเวลาพูดถึงดิฉันพูดถึงอะไรกระดากปาก
ดิฉัน ว่ะเฮ้ย
ผมก็เกรียนเท่าติ่งหูขนาดนี้
และไอ้ทีน่าจะเสียไหมเนี่ยเอาคุณผู้ชม ถอนนมออกก่อนแล้วกันกลับมาเป็นแซ่บเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมหุ้นเฮฮา อยู่กับ MJ King นะครับขอบคุณมากกับ MJ King อ่ะเวลาฮ่าต้องทำแบบนี้
ขอบคุณครับ อ๋ออ๋อ
แกก็บ้าเหมือนกันนะ
มั่นใจ
คุณเริ่มไม่มั่นใจละ
อ่ะ
ไหนเอาที่มั่นใจดิ
ให้เริ่มต้นการลงทุนอย่างมั่นใจ
ตกใจ
มั่นใจ
ตกใจ
มั่นใจ
โอ้ยพอแล้วเหนื่อย เอาคุณผู้ชมที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็คือคุณ จอย
อืมศิริลักษณ์ของโชคอะนะ
ศิริลักษณ์ผ่องโชคเอามาเป็นมดแต้วแดวไม่ใช่ อะไรเขาเคยอยู่อะไรนะขบวนการพึ่งน้อยว่ะ
เออไม่รู้ไม่รู้
นี่จะบอกให้แต่เชื่อเหอะถ้าผมไปถามคนนี้เนี่ยเขาต้องรู้จักดีว่าศิริลักษณ์ผ่องโชคอะอยู่ขบวนการพึ่งน้อย เป็นมือเก่าเป็นมือเก่าในด้านของการเงินมากๆคนนั้น
อ๋อพี่สาวผมใช่ไหม
พี่จอยโสภาฉันทรุมัยรายการปรับกลยุทธ์
พี่จอย หุ้นโค้งสุดท้ายอยู่กันมาโอ้
โอ้ย
Money Channel 10 ปีพี่จอยก็อุ๊ยเกือบ11 12อ่ะผมว่า
เกินกว่า Money Channel ไอ้อันนี้จริงเรื่องนี้จริงเฮ้ยอยากรู้ป่ะว่าเขาอยู่วงการนี้ได้ยังไงแล้วเขาผ่านวิกฤตมาเยอะนะ
เออ อืม เออเลแมนบราเธอร์ก็ผ่านนะ
ไม่ใช่ผัวด่า ลูกไม่ยอมไปเรียนผ่านวิกฤตมาเยอะเดี๋ยว
แล้วก็ผ่านมาได้ทุกวิกฤต
เยอะ
อืมอืมวิกฤตเศรษฐกิจซิไม่ใช่วิกฤตชีวิตส่วนตัว
ไม่แกเยอะเกินไปแล้วพอแล้ว
เอาเหรอเอาไปแล้วใช่ไหม
กลับมาคุยกับพี่จอยดีกว่าอ้าวเดี๋ยวไปคุยกับคุณจอยโสภาวดีฉันทรุมัยกันครับ
เอาเอาเอา
เอาภาพตัดกลับมาตรงนี้เลย ไหวไหมเฮ้ยกว่าจะคุยกับกัน โอ้โหดูหน้า สวัสดีครับพี่ หน้าตาชื่นมื่นคุณเนี่ย
มีแต่เสียงนกเสียงกาช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่เสียงกาอันนั้นมันเสียง MJ พี่อุ้ยแต่ MJ พี่นี่
เดี๋ยว แล้วเป็นใครเนี่ย
ว่ะเฮ้ย
มีนัดกับกัปตันที
ก็นี่ไงที
ทีละทีสองทีแล้วทำไมมันสั้นกดอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยว อะไร กัปตันทีเนี่ยเขาขึ้นเครื่องบินแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ากลัวความสูงขึ้นมาผมก็กลัวความสูงก็เลยลดไซส์ลงมาหน่อย จะได้แบบว่าพื้นฐานโอเค
ไม่คุยละ ไม่คุยละนี่ตอบรับคำเชิญมาพ่อกัปตันทีเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว ถูกต้อง คุณผู้ชมหลอกนิดหน่อยนะเอาอย่างนี้เอาแบบนี้คุณผู้ชมไหนๆก็มาเจอแล้วขอคุยหน่อย
เดี๋ยว แสบแก้วหูอ่ะ
นิดหน่อย เฮ้ยอนุญาตวันหลังแขกรับเชิญทุกท่านฮะอนุญาตให้ใส่เอียร์ปลั๊กได้นะฮะ
เดี๋ยวนะ อายุยังน้อยไม่ต้องตะโกนหูยังไม่ตึง
อ้าวจริงเหรอใครบอกว่าพี่จอยหูตึงเนี่ย
เจ๊ง
เอาใหม่คุณผู้ชมจะบอกให้ว่า
มั่นใจ
ถูกต้อง
ตกใจ ประจำเลยมันมามั่นใจทีไรตกใจ
เดี๋ยว เข้าเรื่องไหม
คุณผู้ชมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะอยากรู้เนาะอยากรู้ไหมว่าพี่จอยเนี่ยอายุเท่าไหร่ โอ้ยคำถามแรก18เลยฮะ โอ้โห อีก18ปีเท่าไหร่70แหม48ก็บอกเขาไปพอ ไม่ถึงก็ไม่ถึงขอโทษแต่ว่าอยู่วงการบอกได้ไหม
18 ปีเป็น18 ปีที่อยู่ในวงการ
โอ้ว้าวคุณผู้ชมอันนั้นอยู่ที่คุณผู้ชมจะคิดนะฮะว่า18 ปีอยู่ในวงการเอาจริงๆน้องแสบเนี่ยมาถึงนะฮะก็เจอพี่จอยอยู่แล้วอ่ะตอนนั้นอยู่ที่ไหน UBC ก่อนหน้านั้นชีวิตวงการข่าวเริ่มจากอะไรพี่อยากรู้จริงเลย
นี่รู้จัก UBC ใช่ไหมรู้จักตั้งแต่เป็น
รู้จัก
IBC ไหม
IBC โอ้ย18 ปี2518สิเจ๊เกิดใช่ไหม
ใช่ถูก
ว่าแล้ว อ่ะ อยู่ตั้งแต่ IBC
ตั้งแต่ IBC UTV True
True แล้วก็มาอยู่เป็น Money Channel ขอบอกนะนี่คือพี่ใหญ่ในวงการด้วยที่วงการมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงรู้ว่าทำไมเจ๊จอยรู้ดีทุกอย่างเลย เนาะเกี่ยวกับเรื่องของวงการหุ้นไปอยู่ใต้เตียงใครเข้ามาอะไรหรือเปล่า
เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่วงการหุ้นนี่เพิ่งมารู้ตอนหลังนะ
เอาจริงเหรอตอนแรกอยู่อะไรเอ่ย
ใช่ ก็อยู่ใต้เตียงนี่แหละ
อยู่ใต้ไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
เอาของจริงตอนแรกอยู่อะไร
ตอนแรกอยู่กระทรวงการคลังแต่ว่าก็ยังอยู่ในแวดวงเศรษฐกิจนี่แหละ
กระทรวงการคลัง เราเจอกันด้วยนะตอนนั้น
ตอนนั้นรู้สึกเกลียดมากเลยไม่เข้าใจ
ใช่ครับเพราะ
ว่าทำไมต้องตะโกนใส่หน้าเนี่ย
ทำไม พี่จอยต้องเกี่ยวคนหล่อด้วย โอ้โหเงียบเลย เอาใหม่ หลังจากนั้นแต่ว่าถึงพี่จอยเกลียดไงน้องแสบก็รักพี่จอยอ่ะแสบก็เป็นอย่างเงี้ยเอาต่อยังไม่ทันถึงไหนเลยจากที่เข้ามาก็อยู่ที่กระทรวงการคลังและจากนั้นเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องมหภาคเลย
ใช่
จากนั้นล่ะ
จากนั้นเหรอทำอะไรบ้างเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ย
เนี่ยแหละมาคุยกับมือเก่ามักจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อยู่กระทรวงการคลังเสร็จแล้วก็แต่งงาน
แต่งงานนั่น
เกี่ยวไหม
เป็นไงล่ะหลายคนนะฮะที่อาจจะอยากจีบพี่จอย
โท
อด
ษนะฮะตลาดหลักทรัพย์ไปทางไหนฮะ
อุ้ยพี่เอนี่พี่เอ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ต้องฝากเนื้อฝากตัวไหม
ฝากสิฝากพี่เอโอ้ยถือแอร์เมนมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้แจกซองค่ะ
ซองอะไรเนี่ย
ผ้าป่าค่ะ
ผ้าป่า
ฟังต่อไหม
ฝากอะไร
พี่เอไปพักก่อน
อ๋อค่ะ
ยังไม่จบฟังต่อฟังต่อ
เว้ย
ฟังต่อฟังต่อ
เฮ้ยมันฝากของพี่เอว่ะ
ฟังไหม
ฟังเขาเฮ้ยดุว่ะเชิญครับพี่
ก็อยู่กระทรวงการคลังใช่ไหม
ครับ
แล้วก็แต่งงาน
แต่งงานอันนี้รู้แล้วผ่านไปได้ไหมเอาเร็วๆเลย shortcut มาสู่ Money Channel หลงอะไรหลงไหลอะไรกับการเงินเนี่ยทำไมถึงเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหนานมากอ่ะจริง
ๆมีคนโทรไปแล้วบอกว่าให้มาทำงานที่นี่เถอะ
ที่ Money Channel
จะเกิดผล
จริงป่ะ
จริง
แล้วเกิดไหม เกิดมาสองคนเลยลูก
ใช่รู้ได้ไงอ่ะ
นั่นไง
มาเกิดที่นี่เลยนะ
ทำไมไม่ตั้งชื่อน้องมันนี่กับน้องชาแนลอ่ะ
คะ
ต่อ อ่ะแล้วเป็นไงพอเขาโทรมาก็ไปเลย
ใจง่ายไปเลย
ใจง่ายไป
ใช่
คิดว่าเลือกทางถูกไหมถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ย
คิดว่าเลือกทางถูกนะจนกระทั่งมาเจอแสบนี่แหละ
ครับผม
แล้วพอกระทั่งแสบออกไปนี่พี่ดีใจมากเลยนะ
ครับ
คือว่าเนี่ยคือทาง
เดี๋ยวคุณผู้ชม
นี่คือทางที่ถูกต้องแล้วที่เหมาะสมกับพี่แล้ว
เอาสิเฮ้ยเมื่อก่อนเคยอยู่ Money Channel ไงแล้วพอออกไปปุ๊บหน้าตาแกผ่องใสทันทีเลย
ใช่ตั้งแต่นั้นมาดังเลยนะ
โอ้โห เอางี้อยู่ในวงการมาเนี่ยนะคุณผู้ชมอยากจะรู้ถามจริงๆเหอะวงการตลาดหุ้นเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังหรืออะไรที่เราต้องดูไหมขอแค่ประเด็นเดียวอะ เอางง ผมไม่เคยให้คำถามนี้กับใครมาก่อนนะฮะเราถามกันอย่างเงี้ยฮะถามกันโง่ๆแบบนี้แหละฮะมีประเด็นเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรไหมดูซิว่าคุณจอยจะกล้า หรือเปล่ากล้าไหม
มั่นใจ
มั่นใจตอบไปเลย
ไปไหนเรามาตอบสิ
มันมีลูกน้อง <laughs> ลูกน้องดีก็อย่างเงี้ยแหละอ้าวต่อ
อ้าวว่ามีปะล่ะ
ผมไม่รู้ผมมาถามพี่
ทำไมจะไม่รู้ล่ะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงอ่ะคุณผู้ชมโปรดศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ดีไหม
ใช่แล้วถามจริงๆเหอะเวลาเรารู้เบื้องลึกเบื้องหลังมาแล้วเนี่ยเราอยากจะเตือนคุณผู้ชม เราจะใช้วิธีทำยังไงดี
ฮะก็เตือนสิ
เห็นไหม ถึงแม้จะเป็นแหล่งข่าวก็ตรงก็ตามนะบางทีเรารู้หินมาเนี่ยเราจะเอาไปเช็คก่อนแล้วก็เอ้ยเตือน ระวัดระวังกันนะ <laughs> เอางี้ โอ้ยพี่จอยเวลายิ้มทีไรนึกถึงตรุษจีนทุกทีเลย
ไม่ต่างกันนะฮะ
ถึง ชึงตึงชึงตึงชึงตึงชึง
รู้สึกตัดสินใจผิดไงไม่รู้เลย
แหม
กัปตันทีก็ไม่เจอแล้วอะไรเนี่ย
แต่คุณผู้ชมเฮ้ยวิธีเอางี้ ขอคำเดียววิธีการที่คุณผู้ชมจะลงทุน ที่พี่จอยคิดเองนะถ้าลงทุนอย่างประสบความสำเร็จเรื่องราวของข่าวสารตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้หลักคิดแนวคิดอะไรนิดหน่อย
ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่บ่าย 2ถึง 5 โมงเย็น ทำตัวให้ว่าง
ครับ
แล้วก็ดูรายการปรับกลยุทธ์และหุ้นโค้งสุดท้ายทาง Money Channel
นั่นไงคำเดียวเลยขายของ
เอ้านี่ไม่ได้ให้มาขายของหรอกเหรอ
เอ้าไม่ใช่เฮ้ยแต่มันเป็นประเด็นเพราะว่าอะไรว่ามาเพราะว่า
เพราะว่าอะไร รายการเขาดีพิธีกรเขาสวย
รายการเรา
ไอ้ที่แบบเข้ามาด้วยก็หล่อดีเหมือนกันใช้ได้
เดี๋ยว เอาเข้าไป เฮ้ยคุณผู้ชมจะได้อะไรไหมเนี่ย
บ่าย 2ถึง 5 โมงนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าก็มาดูปรับกลยุทธ์เนี่ยมันมีวิธีการอะไรเราจะได้คุยกับนักวิเคราะห์ใช่ไหมจะได้อะไรนะดูความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียน
ถูก
ใช่ไหม นี่ได้ข่าวว่าล่าสุดไปเป็นกรรมการ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านอะไรสักหมู่บ้านหนึ่งอะพี่ไปเป็นกรรมการอะไรเนี่ย
หมู่บ้านแมงเม่าสำราญ
เฮ้ย ลูกบ้านเป็นไงแมงเม่าสำราญ
คะ ลูกบ้านก็น่ารักดีอยู่ในฝ่ายที่ดูแลเรื่องของความสวยความงามและความรัก
เอ้ยมีลูกบ้านฝากมาถามพี่จอยนะครับถามกันแบบว่าตรงๆเลยว่า
ดีไหมดีไหม
พี่จอย
มีสามีหรือยัง
<laughs> ลูกสองใครจะไม่รู้ใครก็รู้ว่าเรามีสามีแล้วลูกบ้านฝากมาถามว่าเอ๊ะพี่จอยสวยขึ้นทุกวันทุกวันพี่จอยกินอะไร
กินเหมือนทุกวันที่กินนะคะเพราะว่าสวยมาตั้งนานแล้วค่ะ
ครับเราลากันไปก่อนเลยครับสำหรับหุ้นเฮฮาวันนี้เฮ้ยรับไม่ได้จริง <laughs> แต่ว่าคุณผู้ชมประเด็นที่เราคุยกับพี่จอยเราจะเห็นภาพนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยในวงการตลาดหุ้นมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักการศึกษาหาข้อมูลหนึ่งในนั้นเราสามารถมาเจอหน้าพี่จอยยิ้มๆแบบนี้ได้จะได้ลงทุนแบบ มั่นใจตกใจมั่นใจตกใจ
ตอนนี้หูแตกค่ะ
อะไร
เอาไว้ป้องกันความเสี่ยง
ป้องกันความเสี่ยง เฮ้ย มันจะถล่มแกเนี่ยบ้าไม่ใช่เอาไปโอ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมเวลาหมดนะครับเราก็ได้รู้จักสาระได้รู้จักตัวตนของพี่จอยที่มาหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ ยังไม่เจอกับตันทีเลย
เดี๋ยวมากับตันทีเดี๋ยวมาเฮ้ยเดี๋ยวเจอสองคนนี้มานี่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 คุณผู้ชมเจอคู่แฝดผมแหละ เฮ้ยเจอคู่แฝดผมเจอคู่แฝดผมมานี่มานี่ มานี่มานี่เฮ้ยคุณผู้ชมปกติเราจะเห็นเขาแบบว่าอะไรลงทุนแบบมั่นใจมั่นใจโกรธใครไม่รู้ตกใจโกรธโป้ เราเจอเขาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นเฮวันนี้เราจะลากันไปแบบว่า เราถามมือเก่าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มือใหม่มาด้วยเพราะฉะนั้นก็ลากันไปแบบมั่นใจ
อืม
อ่ะดูซิว่าใครจะมั่นใจมากที่สุด
อ่ะ พี่จอยลา
ไม่ใช่
เอ้า
เอ้ยหน้าตาเหมือนพี่จอนกันว่ะ เอาลงทุนแบบเอามั่นใจ
มั่นใจ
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 โกรธใคร
มั่นใจ
มั่นใจไปแล้ว บ๊ายบายลาไปก่อนครับคุณผู้ชมเจอกันเทปหน้าสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ